สวัสดีนะครับวันนี้นะครับก๊อฟก็เข้ามา ตรวจงานนะครับกับพร้อมกับเฮียเฟิร์สนะครับ ผมอยู่ที่บ้านสุ่มเส้านะครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีของเราเนี่ยครับเป็นบ้านชั้นเดียวครับ หลังประมาณกลางๆครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการปูกระเบื้องนะครับ
วันนี้ช่างกระเบื้องเข้า
ช่างก็เพิ่งติดบัวไปเพิ่งเสร็จนะครับ ช่างกระเบื้องเข้าก็มาสักพักแล้วแหละเข้ามาสักพักแล้วแล้วก็
อืม
กำลังทำอยู่ครับตอนนี้ ก็ทำไปเรื่อยครับไม่ใหญ่มากนี่แต่ว่าฟังก์ชันครบนะครับ เข้าไปดูได้ครับนี่ ต่อเฮียเฟิร์สกำลังสั่งงานอยู่
เอา slope ลงไหน
ครับก็เดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าบ้านหลังนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับในส่วนต่างๆเนาะ
มันตัวผมครับ เพราะว่าถ้าตัวรถขาดมันจะมาขาดตรงตัวนี้
ก็เดินเข้ามานะครับเป็นห้องโถงครับขนาดประมาณ4
ครับ
คูณ 3 เมตรนะครับ แล้วก็นี่ครับฝ้าหลุมอย่างสวยงามเลยเป็นฝ้าหลุมขนาดใหญ่เต็มพื้นที่พอดีนะครับ
เดี๋ยวเสานี่สิแปะแล้ว รอบแบบแล้วมันบ่
แม่นครับ
แล้วก็นี่ครับเป็นห้องโถง สามารถวางโซฟาวางทีวีได้ครับครบถ้วนนะครับ ก็จะแบ่งเป็นห้องนอนทั้งหมด
เอาของเพิ่งมาส่งวัง
3 ห้องนะครับ มีทั้งหมดห้อง 1 ห้อง 2 แล้วก็ห้อง
10 เที่ยงครับ
3 นะครับ 2 ห้องน้ำนะครับ จะมีห้องน้ำอยู่ในตัว
เรียนใส่
1 ห้องห้องนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับปูกระเบื้องสวยงามไหมครับ
ยังครับ
กระเบื้องเป็นกระเบื้องขนาดใหญ่ ช่วงนี้ก็คนนิยมใช้กระเบื้องขนาดใหญ่นะ นี่ลายนี้สวยมาก
ไอ้ จมูกเอาไอ้ตัวนี้ไปเลยครับ
มันเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะ
บ่แม่นเลย
กระเบื้องนี่ครับอันนี้คือห้องน้ำในตัวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของประตูนะครับ
แยกออกนะส่วนสีมัน
เดินเข้ามาก็จะพบกับห้องนะครับตรงนี้เป็นห้องนอน ห้องนอน เรียกว่าห้องนอนใหญ่ก็ได้ของบ้านหลังนี้นะครับ ห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้คือ เป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็สวยงามครับ เดี๋ยวปูกระเบื้องไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ปูไปส่วนหนึ่งแล้ว อันนี้ก็เหลือเศษมันแบ่งเศษก็จะสวยงามนะมันจะแบ่งเศษฝั่งนี้ก็แบ่งเศษฝั่งนู้นนะครับ หน้าต่างก็เช่นเดิมครับเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่ กับบานกระทุ้ง2บานนะครับ หน้าต่างก็อันนี้น่าจะเป็นบานสไลด์นะ
ลา
สไลด์แบบเนี้ยตัวนี้ก็เป็นบานตายเป็นบานสไลด์แล้วส่วนนี้ก็เป็นบานกระทุ้งออกไปนะครับ กระจกเราสามารถปรับขนาดได้เพราะว่าช่างเราเป็นคนตัดเองนะตัดกระจกเองตัดอลูมิเนียมเอง แล้วก็บริเวณนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำรวมก็ปูกระเบื้องไปในส่วนหนึ่งแล้วเท่ากับห้องน้ำเมื่อกี้ครับ กระเบื้องก็สวยงามครับ คล้ายๆกันสองห้อง แล้วก็จะมีห้องนอนหลังบ้านอีกห้องหนึ่งครับ แต่ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะ ต้องเดินออกมานิดนึง
กินรอบแรกเลย
ตรงนี้ก็จะมีเราทำนี่ช่อง service ไว้ปีนขึ้นไป
นี่เพิ่ง อ่า
service ด้านบนนะครับ
ต้องปลูกภายในแล้วพอดีล่ะ
บางคนก็เอาไว้ข้างในเนี้ย
หลังนี้
มันสิได้ยาบ่ยายัง
ห้องน้ำบางคนก็ไปในห้องน้ำบางคนก็ไปตรงนี้แล้วแต่นะครับถ้าไว้ห้องน้ำก็สวยงามอย่างหนึ่งไว้ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าถ้า
ไม่ได้ยัง
หายแล้วบ่มันเป็นหายแล้ว
เก็บให้มันละเอียดหน่อยแค่นั้นเอง
อะไร
ตรงนี้ก็
หาย
หายแล้วค่ะแต่ว่า
เป็นอีกห้องนอนหนึ่งครับ
มันสิเจ็บตาม
ห้องนอนเป็นห้องนอนที่3ครับบ้านหลังเล็กแต่ว่ามีห้อง
หัวมัน ที่เบิ่งใน
นอนครบไปแล้ว 3
นั่น
ยา
ห้องแล้ว
สามห้องนอน
ยามันบ่ต่อยซอยออก
สองห้องน้ำ
นั่นเหรอ
แต่ยาบ่ต่อยยาคลายกล้ามเนื้อ
มัน
แล้วก็
จบเลย
เดินมาบริเวณที่จะเป็นห้องครัวนะครับ
ยาบางต่อย
ดูกระเบื้องเปลี่ยนลายแล้ว
ยามันจะเป็นยาเม็ดดอก
โอ้สวย
เม็ดแคปซูลน่ะ
กระเบื้อง
แม่เคยได้ยินแต่
ไม่ลื่นนะกระเบื้องนี้
ไข่
อืม กระเบื้องแบบสาก
แต่มันแบบสาก
ไข่
กันลื่น
กันลื่นแต่ว่า
คือไข่
กระเบื้องพวกนี้มันจะทำความสะอาดยากนิดนึงเพราะว่า
พอกับพัดอาหาร
เวลาเกาะฝุ่นมันจะเกาะด้วยไง
อืม
มันก็ตามสภาพมันนะครับ
ตรงนี้ได้เป็นเคาน์เตอร์เนาะ
คล้ายๆ
เคาน์เตอร์ตรงไหนวะ
ใช่ไหม
คล้ายๆเก่า
เนี่ย
ในเคาน์เตอร์อยู่ทางนี้
รุ่นเดียวเก่า
แล้วเป็นกระจก
เป็นประตูเลื่อนนะพี่
ครับหลังบ้านก็ออกทางนี้นะครับมีทางออกหลังบ้าน มันจะเทฟุตบาทให้แบบนี้นะครับ1 เมตรรอบบ้านเลยนะครับฟุตบาทถ้าต่อเติมออกไปเนี่ยสวยนะต่อเติมครัวข้างหลังบ้านนิดนึง
อืม
จะได้บ้านที่หลังใหญ่แต่ถ้า
สร้างสีมาบอกคนสร้างผมเลย
เพราะว่าต่อเติมออกนี้มันจะดีกว่านะ
ที่แรกมันใส่ตัวสีแล้ว
มันจะดู
ด้านข้างว่าง
แล้วครับ
กว้างขึ้นเนาะ
เออนี่ไง
ถ้ามองมาทางหน้าบ้านจะดูแบบกว้างขึ้นถ้าต่อเติมอะไรเงี้ย
เก่าเลยนะ
ด้านข้างว่างมาก
นี่ตรงนี้เลยเนี่ย
พื้นที่เยอะมาก
ใช่
ลองพื้นไว้
ใส่
แต่เหมือนว่าลูกค้าจะสร้างอีกหลังหนึ่งครับตรงนี้
เพิ่นใส่แล้วก็แต่นั่น
สร้างติดกันเขาเลยเว้นที่ไว้สร้างบ้านเป็นแนวยาวไปแล้ว
ผู้นายเพิ่นบ่เอา
นี่เป็นส่วนต่อเติมด้านนอก
มันใส่ตัวสีแล้วแล้วครับเนี่ย
ด้านใน
บอกผมอยู่ ผมเลยบอกตัวนี้ ไม่ได้บอกไม่ได้บอกเลย
นะครับส่วนต่อเติมก็เป็นหลังคาอย่างเงี้ยครับ
ไม่ตัวด้วย
หลังคาจะคนละแบบกันแต่ว่าใส่ฉนวนกันความร้อนไว้นะครับ มีแผ่นกันความร้อน
อืมข้างกำลังปูอยู่เลยส่วนต่อเติม
เอาไปนั่ง ใช่เอาไปนั่งกินข้าวกินอะไรไป ด้านนอก นั้นมีกี่ตารางเมตรพี่
แค่หา
จำไม่ได้
110 110ตารางเมตร
ชัวร์ไหม
ชัวร์
ครับก็ประมาณนี้ครับบ้านหลังนี้เนาะ
เพราะเขาจะแล้วบอกไป 105ไงจริง110บอกผิด
ก็เดี๋ยวนี้พี่
นอกเลย
ไปดูเฮียเฟิร์สสั่งงานด้านนอกการปูกระเบื้อง
เพราะมันมีตัวอ้อมอยู่
โอ้หอมหอมหอม
ต้องให้มันลุ่นออกไปข้างนอกเลย
ความปวก
ต้องให้มันล้นมันบ่ครับบัวแล้ว
จริงๆต้องแปะในก็พอดี แปะ เส้นแล้วมันได้30 เส้นบ่
ครับ
เดี๋ยวค่อยถามเพิ่นอีกเทื่อนึงก็ได้เพิ่นมา ว่า
บ่เกิน 20หรือมั้งครับ
แปะ แปะในอยู่ที่แปะนอกมันอยู่ซั่นมัน
มันจะล้นนะครับล้นไปลงไปห้องครับไปนอก
สิล่นเข้าไปหาข้าง
แม่นครับ
ที่มันควรแปะนอกกัน แล้วคือมันนี่คือคนอย่างนี้ผ่านไปว่า ทีนี้ก็ต้องแปะนอกด้วย เพื่อให้มันได้โซ่เสาลงไปในขั้น เสามันสิผ่านขั้น แต่แนะนำว่าอย่าให้มันสูงมันสิแปะ มัน อีก 3-4 มื้อนี่ก็แล้วแล้วตัวนี้
ครับว่าประมาณมื้ออื่นครับ
พื้นบันไดอาทิตย์แล้ว 3-4 มื้อแล้ว
ครับประมาณนี้ครับ
ก็สิไปเป็นครัวตัวบัดนี้แม่นบ่
ก็ ถ้าไอ้เจ้าของบ้านเขามากก็ จะเฮ็ดตัวนี้เลย
เออปรึกษาเพิ่นเลยว่าสิเอาจังได
ถ้าผมยังมันมาผมก็จะเข้าในห้องน้ำ
เออ
ก็
ได้กันแล้วเสา
ก็บ้านหลังนี้นะครับ ก็พาชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับบ้านที่อยู่สุ่มเส้านะครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ ถ้าใครอยู่บริเวณแถวนี้ก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ ผลงานบ้านของเฮียเฟิร์สนะครับทางเฮียวันนี้ก็ขอฝากครับเพจคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ แล้วก็เป็น YouTube แล้วก็ Facebook ทุกช่องทางนะครับผ่าน ทีมงานคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับพิมพ์ไปเลยคนสร้างบ้านอุดรธานีแหละไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ได้ขึ้นหมดนะครับ มีเว็บไซต์มีอะไรครบทุกอย่างนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับถ้าไงวันนี้ก็ขอลา